ตัวเอง เมื่อไหร่จะซื้อ
ชะ
ทีเนี่ยฮะ ร้อนตายหายแล้ว
เอาดิ
จริงปะเนี่ย
เสือกเฮ้ย
หน้าหี
พี่ ดูอีตายดิ
เสือกเฮ้ย
อีตาย จึงเจอกูแน่
ฮัลโหล ฮัลโหลเฟิร์น ฮัลโหลครับ
อู้เหรอ
ฮัลโหล ฮัลโหลเฟิร์น ฮัลโหล
ไอ้เหี้ย
ใครอ่ะ มึงก็แหกตาดูเลยนะ เอาตัวเองไม่ไปทำงานเหรอ อะไรอ่ะ
เสือก
อย่าคิดยาวให้คิดสั้น
เสียงอะไรพี่
หลับตาไม่มีอะไรหรอก
นานไหมพี่
ไม่นาน หลับตานะ
หลับอยู่พี่
สบายสบาย
ครับพี่ นานไหมพี่
หน้าหี
ลืมอะไรเปล่า ไง
I've been holding on for so long, I can't remember why. The fire's gone, I'm all burnt out.